ทุกคนครับ ช่วงนี้เรามักจะได้ยินคำว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือว่า Long Acting Antibody หรือว่า LAAB ครับ ซึ่งสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับโควิด-19 อย่างไรมาฟังกันครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราจะสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 เราก็จะเน้นในเรื่องของการฉีดวัคซีนกันนะครับ แต่ยังมีประชากรบางกลุ่มครับที่ภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ได้อย่างเพียงพอ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการจัดหาภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป ซึ่งออกฤทธิ์ลบล้างเชื้อไวรัสที่ก่อโรคโควิด-19 ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมและก็การกลายพันธุ์ที่มีอยู่ในขณะนี้ได้ครับโดยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่แตกต่างจากวัคซีน โดยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในผู้ที่ตอบสนองต่อวัคซีนได้น้อยกว่าคนทั่วไป จะมีกลุ่มเป้าหมายระยะแรก เช่น ผู้ป่วยไตวายระยะเรื้อรังที่ต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตหรือว่าฟอกไต ผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายไขกระดูก โดยกระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปล็อตแรกจำนวน 7,000 โดส จากที่สั่งซื้อไปแล้ว 2.5 แสนโดสโดยที่เหลือเนี่ยจะทยอยจัดส่งเข้ามาจนครบภายในปีนี้ แล้วก็ได้เชิญชวนประชาชนกลุ่มเป้าหมายระยะแรก เข้ารับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านครับ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทั่วทั้งประเทศก็ได้เดินหน้าฉีดภูมิคุ้มกันไปแล้วเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้ยังให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกๆ จังหวัดไปสำรวจประชาชนในพื้นที่ครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เข้าเกณฑ์ในการเข้ารับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปครับเพื่อให้ประชาชนได้รับภูมิคุ้มกันอย่างทั่วถึงครับ โดยกลุ่มเป้าหมายสามารถปรึกษากับแพทย์ได้เพื่อที่จะรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนี้ครับซึ่งจากข้อมูลนะครับจะมีการฉีดเข้าไปในสะโพกทั้งสองข้างของผู้ที่ได้รับภูมิคุ้มกันครับและการฉีด 1 ครั้งจะมีประสิทธิผลในการป้องกันโควิด-19 ระยะเวลา 6 เดือนครับเมื่อเริ่มเสริมภูมิคุ้มกันในกลุ่มเป้าหมายระยะแรกแล้วนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็เร่งพิจารณาเพิ่มกลุ่มเป้าหมายอื่นๆต่อไปโดยคาดการณ์ประมาณจำนวนผู้ป่วยโรคที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำในประเทศไทยอยู่ที่ 500,000 รายครับประกอบไปด้วยผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัดและฉายแสงประมาณ 200,000 ราย ผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะที่ต้องได้รับยากดภูมิขนาดสูงประมาณ 10,000 ราย ผู้ป่วยโรคข้อที่ต้องรักษาด้วยการใช้ยากดภูมิประมาณ 10,000 ราย ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำอื่นๆประมาณ 80,000 ราย และผู้ป่วยไตวายประมาณ 200,000 รายครับ ทั้งนี้รัฐบาลก็มุ่งหวังนะครับว่าให้กลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนและไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างเพียงพอเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโควิด-19 นั่นเองครับเร็วไวเข้าใจง่าย สวท.ขอบอกครับ